ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
เมื่อยเอเล่
ตั้งแต่จักโมงคะ
ตั้งแต่บ่ายสอง
ตอนนี้ทุ่มหนึ่ง
แต่ว่า
<laughs>
แล้ววันหกโมงแล้ว
โอ้
ยืนบอกกันข้าวหนึ่ง
ยืนรอกันคราวหนึ่ง
มื้ออื่นเหลืออีกฝั่งหนึ่งเนาะฝั่งหนึ่งมันจะเป็นฝั่งสระน้ำ
โอ้ อันมันนอกเหลือแต่คอจ่อยแหลงแข็งอยู่พี่น้องวันนี้คือเป็นแนวนี้เนาะ
โอ้ หักโหมหลายเนาะหาเงินหาทองสวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอันบ้านนอกเนาะออกงานมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะงานแรกแหกหมานรถสุกกับว่าท่านเหลียวว่าได้ทาสีว่าท่านเหลียวเนาะว่าท่านเหลียวคักแต่ว่าเอาไปใส่ซะก่อนเนาะงานด่วนดิงานแรกแหกหมานเนาะไปชมบ่นี่แหละอุปกรณ์เฮาก็กำลังทยอยซื้อเนาะนี่แหละแนวหนีบกิ่งไม้เลื่อยเนาะผ้าผ้าคอขาดเสียมนี่เนาะเอ็นพาทุกคนเนาะไปเจอกันอยู่ร้านเนาะฝากให้กำลังใจมันนองเด้อเนาะหรือว่าเบิ่งโฆษณาซอยอันมันนองเนี่ยเนาะพอได้ซื้ออุปกรณ์เสริมการตัดหญ้านั่นแหละเรือเลื่อยแบบแต่งกิ่งเนาะเลื่อยแบบเรียบเคลื่อนเลื่อยยังก่อนเลื่อยที่ว่ามันสไลด์ที่เขามันมันเป็นรูปแบบตัดใส่เกาหลีตัดหยังจังซี่นะทุกคนเนาะที่ว่ามันเป็นแบบมันเป็นรูปกวางรูปช้างเนาะที่มาเขียนนะกำลังเก็บเงินซื้อเนาะให้มันครบไปเรื่อยๆคอยเฮ็ดไปทุกคนไปออกเดินทางกันได้มาทุกคนเนาะเดี๋ยวเวลาฮอดบ้านเลยฮอดบ้านพี่นุชเนาะบ้านใกล้ๆนี่แหละเนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะพื้นที่สิตัดหญ้านี่นี่แหละบ้านพี่นุชเนาะบรรยากาศหญ้าก็บ่ยาวแฮงปานใดเนาะละแวกนั้นกับกับแต่งกิ่งน้อยนึงเนาะนี่แหละลุยออกหากินเนาะเครื่องทำมาหากินเฮา วันหยุดก็รับงาน แปลนเอิดเติด มันจะยากคู่ใจ
ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
เมื่อยเอเล่
ตั้งแต่จักโมงคะ
ตั้งแต่บ่ายสอง
ตอนนี้ ทุ่มหนึ่ง
มันก็ว่า
<laughs>
แล้ววันหกโมงแล้ว
โอ้
ยืนบอกกันข้าวหนึ่ง
ยืนรอกันคราวหนึ่ง
มื้ออื่นเหลืออีกฝั่งหนึ่งเนาะ
โอ้
ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นฝั่งสระน้ำ
อันบ้านนอกเหลือแต่คอจ่อยแหลงแข็งอยู่พี่น้อง มันหยังคือเป็นแนวนี้เนาะ
หักโหมหลายเนาะหาเงินหาทอง
ข้าวบ่กิน
มันยาก
อื้อ อื้อ ลูกเพิ่นสำรวจรถ
เนี่ยรถหากินเราเนาะบ่พอได้ใช้แต่มันเฮ็ดสีบ่ทันแล้วอยู่
โอ๊ย จักสิบ่ได้ไปแข่งดอกเนาะพี่น้อง มันก็ใช้งานได้อยู่ มันก็บ่ทันได้ถูก
ฝาท้ายก็สำเร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวโชว์ฝาท้ายพี่น้องก่อนนะ
บ่ได้ถูกฝนปานนั้น <coughs> ลูก ๆ ออกมาค่ะ โอ้ สำรวจรถ แตกสะนะโม เดี๋ยวช่วยพ่อเก็บเหรอลูก โอ้ ดมก่อน
พอเก็บ
โอ้ ลูกเต้าเด้าดาก
อุปกรณ์หากิน
เนี่ยรถเข็นแล่น อันนี้ก็เฮ็ดเอง คาดนั่นล่ะ
ขาดก็เฮ็ดเองเด้นี่
คาดเฮ็ดเองค่ะ แล้วก็
ขาดก็เฮ็ดเองด้านเหล็กเอาเนาะนี่
อืม มันก็ใช้การได้ แต่ว่าถ้าเล แบบบ่หนักอะก็ดี คือเวลาเราทำมันจะได้
มันบ่หนักไง
เออ เอาแบบพอดีแล้วก็ไม่ได้เบาเกิน
ที่มันบาง เสียมก็เฮ็ดเอง
อืม
แนวรับงานอันมันเนาะ
เฮ็ดเองซุอย่าง อันใดเฮ็ดเป็นเราก็บ่ต้องเสียเงินซื้อ
เฮ็ดเองเว้ยตัวนี้ก็ดัดแปลงเกลียวเก่าเนาะเอาไว้
อืม เกาะ
มันเข้าดีได้เกลียวเนาะเป็นเกลียวเก่าดัดปลาย
คือสนิม แท้
โอ้ยเข้าได้เด้อนี่
บ่ เราเข้าใจว่ามันบ่เข้าปานใดเดะเห็นถิ้มซะอยู่ตอนนั้น
โอ้ย เขาเจียใหม่เด้เขารับคมใหม่
ตอนบ่ได้ใช้งานไง ไม้กวาด
เมืองรีวิวฟ้าถ่ายอันมันออกบัดนี้ นี่พี่น้องเบิ่ง ชึง
อืม มันปิดได้
มันปิดได้เด้อนี่ เปิดได้พี่น้องมีโซ่รับน้ำหนักได้พร้อม
อืม
ปิด มันก็ล็อกได้บัดนี้ อืม
ย้านมันหลุด
เอาเบิ่งไกลๆติล่ะ นี่สมมุติเราปิดมาเนาะตัวนี้มันเป็นโซ่
เปิด
ตึงเป็นตึง เราเฮ็ดระบบคือรถไถตัวนี้ก็น็อต คิดขึ้นเองเนาะ ตัดเหล็กเอาเหล็กเส้นกับน็อตกับสปริงไปหาของอันตรายมอเตอร์ไซค์ ใช้สปริงอะ
ดันเอาบ่
มันก็ดันไปจั่งซี้จึ้ง
เออ
งอดออกมา
อย่างง่าย
หนึ่ง อยู่นี่เห็นบ่ อยู่คิงนิ่ง
คิดเอง
คิดเอง
โอ้
วิศวะอันนี่
วิศวกะ
เดี๋ยวก็ประเดิมแหกแหกมานเนาะ
เพราะว่า อันแรกเรารู้จักเฮ็ดแล้ว
อืม
ต่ออันต่อไปมันก็บ่ยาก เพราะว่าเราต้องมานั่งคิดว่า เออ มันจะเข้าเกี่ยวกันแนวใด มันสิล็อกอยู่ได้จั่งใด
แม่น ขอบคุณไอ้ไมโกหลักๆเนาะถ้าบ่บ่ได้ไอ้ไมโกก็สิบ่ได้รับงานแนวนี้
แม่น ขอบคุณเด้อค่ะอ้าย กับพี่ปุ้ยเนาะ กับพี่ไมโก
มันก็จากอยู่จากสหรัฐอเมริกาเนาะจาก ยู เอสเอ
ให้
นั่นแหละ ถ้าบ่มีถ้าบ่มีอ้ายก็น่าจะบ่ได้
แรง รถเข็น แล้วก็บ่ได้เครื่องตัด
บ่ได้รถเข็น บ่ได้เครื่องตัดหญ้า
ก็สิบ่ได้งานตัดหญ้า
แม่น
<chuckles> ได้จักบาทก่อน
เรารับเหมาตัวนี้มันก็สิหลายบาทเติบเนาะเพราะว่าพื้นที่เราก็ประมาณ
พื้นที่เลา ใหญ่แรง
สองสองไร่
แม่น
พื้นที่โซน
หญ้าเลามันสูงพร้อมบัดนี้
โซนบ้าน แล้วก็โซน มีรอบสระเนาะเป็นเป็นสวนเรานั่นแหละร้านกาแฟเก่า
อืม เคสแรก
เขตแรกประเดิม
งานแรก งานแรกแหกมาน
โอ้ย
อุ๊ย ยุง
เบิ่งก็สิไปตัดอีกฝั่งหนึ่งเนาะมื้อนี้ได้ประมาณไร่หนึ่งเพราะมันมันอยู่ใกล้บ้านนำขอบบ้านจั่งซี้มัน
อืม
มันตัดแรงเร็วบ่ได้เพราะมันก็ย้านกระจกย้านหยังต้องเราต้องระวังเราต้อง safety เจ้าของเนาะแต่
บ้านเลากระจกหลาย
ใบตัดเราก็ใช้ใบเอ็นเนาะเราเราใช้ใบ
สั่งมาฮอดพอดี
ใบเอ็นก็มาฮอดพอดีสั่งของลงทุนเบิดหลายแรงเนาะ
สองกล่อง
แล้วก็ต้องขอบคุณแม่แหล่เนาะโอนเงินมา ให้ใช้พร้อมเนาะ เอ้อแล้วก็สนับสนุนค่าอุปกรณ์ก็ได้ซื้อหาซื้ออุปกรณ์นั่นแหละ แม่
ขาดเหลือสิ่งจำเป็น
แม่แหล่แม่ จันตินานั่นแหละเนาะ ฉายาเพิ่นเพิ่นว่าอยู่อเมริกาคนเอิ้น แหล่โสตายเพิ่นว่าเดะ ฉายาแม่เพิ่นว่า แม่จันตินา
อุ๊ย ยุงกัดลูก
ขอบคุณเด้อเนาะ
ขอนิ้วคอ
เลาโอนเงินมาให้ใช้ซื้อก็สิเอาไว้ ซื้อน้ำมันเติมรถตัดหญ้านั่นแหละซื้อของอุปกรณ์เสริม เพื่อได้รับจ็อบงานอีกเนาะอุปกรณ์เราก็ยังเหลือเลื่อย เลื่อยตัดแต่งกิ่งนั่นแหละ
อืม
มันยังบ่ครบคักเนาะ
ต้องมีเลื่อยอีกบ่
บ่มีเลื่อยนั่นเด้ที่ว่า
<chuckles>
ถ้าบ่มีมันก็
งาไม้ เอ๊ย อ่า พุ่มไม้ อย่างงี้เหรอ?
พุ่มไม้เวลาเขาแต่งไผ่เป็นวงกลมจั่งซี้ตัดบ่ได้เดะบัดนี้
อ้าว ตัวนี้ตัดบ่ได้บ่
สิเอากรรไกรไปหนีบจั่งใด เป็นเสือเป็นเห็นบ่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมนั่น
อ๋อ
เอากรรไกรไปหนีบอยู่หั้นเบิดมื้อก็บ่แล้ว มันก็ต้องมีตัวนั้น เบิ่งโฆษณาสารบ้านนอกเด้อเนาะทุกคนเนาะโอ้ย
เดือนนี้บ่ทันฮอดอยู่ <laughs>
เดือนนี้ก็บ่ได้เงินเดือน YouTube อีกแล้วโอ้ตาย
ขาอ่อน
ขาอ่อน
เออเราก็เฮ็ดไปมันก็มีเดือนขึ้นเดือนบ่ขึ้นเนาะพี่น้อง
บ่
ก็จักสิว่าจั่งใด แต่เราห้ามละทิ้งมัน ก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
อืม เดือนที่แล้วก็บ่ได้
เดือนนี้ก็บ่ได้
เดือนนี้ก็บ่ได้ มันบ่ฮอดร้อยเหรียญเนาะ
เราก็บ่ได้ไปหาหมู่เขาเดะก็ธรรมดาแหละ
เออ
เราก็ต้องตามมีตามเกิด
แต่เราก็รับ
วิถีชีวิต
รับจ็อบเอานี่แหละ
แม่น
โอ้ย
ยุงกัด โอ๊ย โอ้ ๆ ๆๆๆยุงยุง
สภาพเมื่อยแหละ
ยุง ยุง
อุปกรณ์ safety ก็บ่ทันมีหลายเนาะเราก็ใส่แต่แว่น แว่นใสนั่นแหละ
เออ แต่แว่นจำเป็นที่สุด
แต่มัน
กับบูต
แต่สิหาเงินซื้อหน้ากาก สั่งใน Shopee เอาให้มันบังเบิดหน้าเนาะ ตัวนี้เราใส่แว่นใสมันบังแต่ตา
ค่ะ
ไปพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อไผอยากจ้างงานบ้านนอกก็จ้างได้เด้อเนาะโซนอุบลโซนวารินนี่แหละพ้อกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ยุง